หน่อย
สวัสดีครับฟุตบอลเกียรติชัยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเดือนนึงได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติชัยครับ
เอาตอนนี้กลับไปซ้อมที่บ้านเหรอไฟต์แรกเลย แล้วมีใครเป็นผู้บังซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
พี่น้ำตาเดือดครับ
พวกพี่ๆเพื่อนๆ
แล้วก็วันจากในค่ายครับ
กันในค่ายเชิญเนาะตอนนี้บอลอายุ
18 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ละ
173ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
60ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มาเขา
วันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเราสิงห์เจอมาล่าสุดเอ้ยก่อนหน้านี้ใช่ไหมเป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
ชนะในคะแนนเข้ามา
ใช่ครับ
ชนะเขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
ก็ขาดท้ายครับ
เอามาขาดในท้ายวันนั้นต่อยกันเวท100
21 22
วันนี้ต่อย124เนาะคิดวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
ได้ครับ
ไม่เกิดเลย
ต้องเกิดแน่นอนครับ
ล่าสุด เราต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ศรีธนญชัยครับ
เปมั่ง
แพ้แตกทุกทีครับ
ออกไปพลาดแพ้แตกวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ที่ดำเนิน
รอวันนั้นไปแทนครับ
ออกไปแทน
130 ครับ
130เลยวันนี้ก็มา124นะถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกิดหรือมาขาด
มาขาดครับ
มาขาดมาสบายเนาะร่างกายไฟนี้
ดีครับ100%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
พร้อม
และย้ำชัยชนะก็ด้วย
พร้อมครับ
ไม่ให้เขาเกิดเลยนะ คุมมากี่กิโล
ประมาณโล
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
50 60
คนจังหวัด
ตากครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ขอพี่น้องตากเหมือนกันครับเป็นที่นะครับ
คู่เอกช่องถูนะขอโชคดีนะครับ